ครับวันนี้กับ QCMPRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็จะมาดูชักโครกห้องนี้นะของบ้านลูกค้านะครับ ก็ กดไปก็จะนิ่งเลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ กดมาตอนนี้กดไปกดมาน้ำก็จะเต็มเต็มชักโครกแล้วนะครับ ก็หนึ่งอาจจะมีอะไรอุดตันนะครับ สองก็คืออาจจะมีในส่วนของตัวชักโครกกับตัวสลิปนะครับ อาจจะวาง เยื้องแนวกันอยู่นะครับ สามก็อาจจะเป็นในส่วนของตัว ท่อนะครับท่อท่อชักโครกมันอาจจะอุดตันนะครับ สี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นในเรื่องเรื่องของตัว ตัวท่ออากาศนะครับ อาจจะ มีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้อง มีการเชื่อมต่อไว้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวให้พี่ช่างของเราตรวจสอบดูนะครับเคสนี้อาจจะต้องแบบที่บอกนะก็คือต้องรื้อชักโครกออกมาดูนะครับว่า ว่าเคสนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็กดไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับกดไปก็เออครับ นี่ครับ ถ้ากดอีกรอบน่าจะ ล้นนะครับล้นล้นฐานแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับเคสนี้ก็เดี๋ยวให้ พี่ช่างเขาลองตรวจสอบดูให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะลงรายการไว้ให้นะครับเป็นรายการแก้ไขนะครับขอบคุณครับ